นะครับผมตอนนี้คือเรื่องผมลดเรียบร้อยแล้วมา Pumpkin Potion ยาที่เล่ากันว่าเป็นยาแห่งศักดิ์สิทธิ์ค่ำคืนในวันฮาโลวีนไอ้เหี้ยกูขอให้มันศักดิ์สิทธิ์จริงเถอะ กิน โอเคเลือดหนึ่งเพิ่ม 1,000 จริงเอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมก็ถือว่าเป็นการเปิดคลิปได้ถือว่า อาจจะเปิดคลิปแบบได้เยี่ยมมากเลยนะครับผมก็แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าวันนี้เราจะไปดันใหม่กันนะครับผมแล้วไปดันใหม่ไม่พอเราจะทดสอบประสิทธิภาพของอาหารที่ทำมาด้วยแล้วกันนะครับผมคือเดี๋ยวจะถามว่าอาหารพวกนี้มาจากไหนคืออาหารพวกนี้มันมาจากร้านจามอนนะครับผมแล้วคือผมก็อยากจะรู้ว่าคืออาหารพวกนี้มันจะดีเปล่าแล้วพอผมลองใช้ปุ๊บปรากฏว่าไอสิ่งที่ไม่คาดคิดอ่ะ มันคือดีมากเลยนะครับผมคือมันดีมากจริงๆ เดี๋ยวจะถามว่ามันดียังไงเดี๋ยวคุณจะไปรับชมในดันใหม่ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันเนี้ยคือผมจะมาคือแม่งทดสอบ3คือทดสอบ3อย่างภายใน1อย่างคือใน3อย่างอ่ะในคลิปเดียวอ่ะ3 in 1อ่ะคือแบบไอ้เหี้ยแล้วคือมันเป็นไปไม่ได้อ่ะนะครับผมแต่ว่ามันกำลังจะเป็นต่อจากนี้นะครับผมคือปืน Crimson Cannon คือผม ลองทำแล้วก็รู้สึกแบบก็ถือว่ายังได้อยู่ นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดันใหม่เลยนะครับผมก็ก่อนที่จะไปดันใหม่เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดคุยอย่างหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเบาเสียงเกมของ ดันด้วยแม่งเสียงเพลงดันแม่งแบบมันไม่ใช่อ่ะมันไม่โอเคอ่ะคือมันไม่โอเคสำหรับผมด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไอ้นี้ครับผมเราจะไปคนเดียวเลยนะครับผมคือตอนนี้คือตุ่นแม่งขาดคือแบบตุ่นแม่งเหมือนแบบ มันขาดตลาดอะ <laughs> ตุ่นขาดตลาดแบบขาดตลาดจนแบบเห็นชัดอะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะทำการเบาเสียงก่อนนะครับผมคือ น้ำแรกเราต้องเบา music ก่อนนะครับโอเคเราก็จะไป dungeon ใหม่นะผมคือถ้าเกิด dungeon นี้มัน lag ก็เดี๋ยวผมจะทำการแบบต้องยอมอัดอ่ะนะผมต้องยอมอัดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวด้วยกันนะครับผม โอเคซึ่งภารกิจครั้งนี้คือ Lady Maria ผู้ปกครองคฤหาสน์ลึกลับได้สาปชาวบ้านเป็นบริเวณใต้ เนินให้กลายเป็นโครงกระดูกเพราะมีแผนการที่จะครองคือแบบคือผมว่าเขาเขียนมาไม่หมดหรอกแต่ว่าน่าจะรู้ว่าเขาจะครองอะไรนะครับผมบุกไปยังส่วนลึกที่สุดของคฤหาสน์เพื่อขัดขวาง Lady Maria ก็ การขัดขวางครั้งนี้แน่นอน ขัดขวางผมไม่ได้หรอกครับผมแน่ แผนนี้ชอบทำลายชอบทำลายมากๆเลยปะท่อโอเคปะลุยกันเลยดีกว่ามา โอเคครับผมก็มาในด่านเรียบร้อยนะผมก็ด่านนี้คือแบบซอมบี้มันก็จะเป็นแบบว่าคือมันถามว่าง่ายไหมมันก็ง่ายอยู่นะแต่ว่า มันจะแอบยากในเวลาเดียวกันคือ damage แม่งจะรุนแรงแบบถือว่ามากคือ damage มันรุนแรงมากจริงยอมรับว่า damage แบบ คือแบบตีที200กว่า300กว่าแบบมันไม่ใช่อ่ะแบบโอ้โหนี่มัน damage อะไรกันนะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวผมจะวางป้อม ตรงนี้ด้วยนะครับผมคือตอนแรกอ่ะผมไปวางป้อมตรงนู้นอ่ะ เพื่อล่อให้มอนไปอยู่ติด เยอะๆที่สุดแล้วก็เราจะปิดฉากด้วยนาปาล์มใน wave 3นะครับผม wave แรกเราก็จะปล่อยเราจะสร้างป้อมอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เลยนะครับผมก็ตอนนี้คือแบบตอนเนี้ยคือ คอผมแบบติดอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวขอเวลาขยับแป๊บนึงก่อนนะครับผม โอเคน่าจะได้แล้วโอเคเราก็สร้างป้อมเพื่อสร้างอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะสัก 3-4 ป้อมก็ได้นะครับผมพอสร้างเสร็จปุ๊บก็ พอมอนมันกระจุกยังไงมันไม่กระจุกอ่ะถ้ามันไม่กระจุกเดี๋ยวเราสร้างตรงนี้ป้อมหนึ่งก็ synchro เลย คือเราทำไงได้ให้มอนมันกระจุกอ่ะพอกระจุกอยู่จุดเดียวกัน แล้วก็ใช้นาปาล์มอัดใส่ตอน wave 3อ่ะอันนี้จะเป็นอะไรที่ถือว่าได้ผลมากที่สุดแล้วก็อาจจะได้ผลเร็วที่สุดด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคเราก็สร้างป้อมไปคือเราสร้างอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมมันไม่มีอะไรมากนะโอเคตรงนี้ก็น่าจะ ตรงนี้เคลียร์ไปหมดแล้ว ซอมบี้ก็น่าจะใกล้จะตายหมดแล้วมั้งโอ้โหแต่ละตัวเยอะ เยอะ โอเคนาปาล์มอัดปากครับ นี่ แล้วก็ใช้หน้าปาล์มอัดปากแค่นั้นแหละง่ายมันแบบง่ายๆอยู่เหมือนกันคือแบบเรามาล่อเฮดมันเฉยๆแค่นั้นแหละ ตอนนี้คือ wave 2มาแล้วคือ wave 2จะเกิดอยู่ตรงด้านบน ด้วยไง กำลังขึ้นไปนี่ครับผมซอมบี้ wave 2ก็ขึ้นมาแล้ว ก็ดูรู้สึกแบบ ชิวๆเหมือนเดิมแต่ว่าไอ้ที่ไม่ชิวก็คือเราต้องมานั่งบริหาร MP ด้วยไงพอมาตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาทำการเดี๋ยว wave เนี้ยเดี๋ยวผมจะทำการพิสูจน์ก่อนนะครับผมโอเคอันแรกที่ผมจะพิสูจน์ก็คืออันนี้ผม Lotus Moon Cake นะครับผมขนมไหว้พระจันทร์ให้สถานะ Blaze 4บวก ATK 25% เอ้ย25 ATK ผมกินปุ๊บตอนแรกATK ตรงนี้บวก44นะครับผมพอกินไปปุ๊บมันจะบวกอีก16เป็น60แล้วก็บวกอีก25เป็น85นะครับผม โอเคเป็น89ก็พอผมกินปุ๊บ ก็รู้สึกแบบว่า แต่ว่าโอเคไหมก็ถือว่า status แบบ ถ้าถามพูดถึงคือ Blaze อะ Blaze มันอยู่ได้แบบ120วิ มันนานกว่า Blaze แกะ อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นนะคือมันนานกว่า Blaze แกะแบบ ต่างกันโดยสิ้นเชิงนี่แค่ Blaze 4นะเดี๋ยว เจอไอ้ Blaze 5ก็คือ Blaze เนี่ย จะนานขนาดไหนอันนี้ก็ยังไม่ได้พิสูจน์กันเดี๋ยวเราจะพิสูจน์กันด่านต่อไปแล้วกันนะครับผมโอเคอันนี้ก็น่าจะหมดแล้วมั้ง เกน่าจะหมดแล้ว gate unlock ครับผมก็ที่จริงผมก็เล่นแบบชิวๆอ่ะไม่ได้แบบว่าซีเรียสอะไรมากนะครับผมโอเคปะลุยกันต่อเลย ก็อันเนี้ยถ้าแนะนำว่าจะให้กินกับอะไร ถ้าเกิดจะใช้กับอะไร อันเนี้ยผมว่าแนะนำว่าใช้กับหมา กระต่าย กระต่ายอ่ะคือคนที่เล่นสาย Attack อ่ะสาย B อ่ะอันเนี้ยแม่งน่าใช้มากเลย เพราะว่ามันจะ combo กับเดี๋ยวจะมี skill หนึ่งอ่ะ skill ไว้85อันเนี้ยผมจะบอกเลยว่าเป็น skill ที่ถือว่ากระต่ายได้ใช้อยู่เหมือนกันนะครับผมโอเค ตอนนี้คือเชียร์ซอมบี้เอ้ยอย่าตามอย่าตามอันนี้มันนี่โอเค พอล่อเสร็จปุ๊บเราก็ต่อไปตัวที่2ครับผม ตัวที่2เอาตัวนี้ดีกว่า Moon Cracker นะครับผมเพิ่มสถานะ base 5บวก VIT 30พอกินปุ๊บ ก็ VIT บวก30ก็โอ้เฮ้ย VIT เยอะอยู่นะ ตอนแรกผมมีเลือดอยู่แค่930ตอนนี้มีเลือดอยู่ที่1470เฮ้ย เยอะอยู่เยอะอยู่ ใช้ได้อยู่นะโอ้แล้ว <laughs> คลิป lag มาแล้วคืออาการ lag โคตรคือแบบผมเกลียดมากเลยอาการ lag เนี่ยโคตรเกลียดเลย ถามว่าดีไหมมันก็ถือว่าดีอยู่นะ นี่แค่ base 4อันนี้ base 5มั้ง base 5ครับผมเป็น base 5แต่ว่ามีเวลาอยู่ที่30วินาที ว่าคือน่าทำอยู่นะ ช่วงของขนมของคอนเนอร์ผมว่ามันเป็นอะไรที่ถือว่า กำลังถือว่าโอเคอยู่นะโอเคโอเค ไม่ได้แย่อะไรมากโอเคป่ะต่อครับต่อไปก็เจอกับแมงมุมชาลอตเลเวล43แต่เลือดแม่งยังเยอะชิบหายเลย เอาละเราก็ค่อยๆไต่เต้าไป เสร็จปุ๊บก็สั่งป๊บคืออาการ lag เริ่มกลับมาแล้ว แล้วก็ synchro reload โอเคมา โอเคนะต่อตะโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะมาตอนนี้คือ MP ผมใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาอาหารส่วนที่3นะผมส่วนที่3ก็แน่นอนว่านอกจากทูแคคเกอร์เดี๋ยวผมจะทดสอบนี้ครับผมอย่างนี้ครับผม Pumpkin Spice Latte นะครับผมลาเต้ที่เพิ่ม MP 700คือแบบตอนแรกผมมีเดี๋ยวผมขอรอ MP หมดก่อนแล้วกันอันนี้คือ MP มันยังถือว่ามันยังเหลืออยู่ไง เดี๋ยวลองแบบไม่เหลือเลย ดูดิว่ามันจะเพิ่ม700 MP จริงไหมคือถ้าเพิ่ม700 MP จริงคือแม่งจะเป็นอะไรที่ถือว่า โกงอ่ะคือแบบโกงโคตรเลยแม่งจะโกงกว่าของ DM ซะด้วยอ่ะบอกเลยผมพูดแค่นั้นแหละ โอเค ตอนนี้ก็คือตัวเนี้ยคือผมพูดเลยคืออยากคือคุณจะสาบก็สาบไปเหอะแม่ง คือคุณเห็นไอ้แมงมุมไอ้ตาเมื่อกี้น่ะชาคือแบบผมพูดเลยว่าชาแม่งหนาจัดอ่ะ ชาหนาจัดจริงยอมรับว่าชาหนามากคือแบบคอนเนอร์จะทำมอนที่ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นมอนของฮาโลวีนอ่ะ คือมันจะเน้นค่าชามากกว่าเน้นค่าโจมคือโจมตีถือว่าแรงอยู่นะแต่ชาแกก็หนาแบบไม่ใช้เล่นเล่นเลยนะครับผมโอเคต่อไป อาหารส่วนที่3ครับผม Salt Egg Moon Cake นะผมเพิ่มเบต้าบวกชา30ชาอันนี้คือ คีเด็ดอะ คีเด็ดมากเพราะอะไรไหม synchro อยู่นานมากนะครับผมก็คือชามันบวกตั้ง คือมันบวกตั้ง50อะ แล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่แบบว่า ว่าไงดีคือแม่งจะเป็นอะไรที่ถือว่าดีอ่ะ โอเคครับผมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะตอนนี้คือ MP ผมเหลืออยู่แค่ประมาณ100กว่าโอ้ยโอ้ยอุ้ยเฮียเจ็บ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 อยู่เจ็บอยู่ตอนนี้ MP ผมเหลืออยู่102นะครับผม ว่าน่าจะผมจะลองอันที่4นะผมอันที่4ก็จะเป็นนี่ผม Pumpkin Spice Latte เพิ่ม700 MP กินปุ๊บ อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว มันเพิ่ม MP ไม่ใช่เหรอ ทำไมนี่มันเพิ่ม SP อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ละไม่ใช่ละเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ กูเริ่มผิดปกติแล้วอาหารคอนเนอร์เนี่ย กูกิน MP อันนี้คือ MP นะแต่เสือกเพิ่ม SP มันใช่เหรอ นี่มันใช่เหรอเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่อย่างของแท้แน่นอนเลย โอเคแต่ไม่เป็นไรยังมีซับตายอยู่เดี๋ยวใช้ซับตายก่อนแล้วกัน แต่ว่าแม่งก็ยังไงกูดูแล้วนี่ก็ไม่ใช่อ่ะจริงๆดูแล้วไงยังไงก็ไม่ใช่ของมันอยู่ดีโอเค ก็ เราก็ ตอนนี้คือผมรอ cooldown ได้ไงเดี๋ยวผมจะกินนี้นี่แล้วกันเนาะเซาเอมูนเค้กเฮ้ยเพราะว่าเดี๋ยว buff มันจะหมดแล้วไง น่าจะ ตายเหอะอีดอกเอ้ยตัวนึงอยู่ไหนโอ้ยตัวนึงอยู่นู่น โอเคตายแล้วครับผมต่อไปก็ ทำคีแมงมุมกันต่อ แล้วก็สร้างป้อมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแค่นี้แหละ อีโอ reload ป้อมโคตรแรงคือแบบ โคตรชอบเลยป้อมอย่างเงี้ยคือแรงโคตรเลย ไป 38 unlock โอเคโอเคเสร็จปุ๊บอ่ะเดี๋ยวผมจะคือผมซัดเจ้านี้ไปต่อเลย เพราะว่าไออันต่อไปแม่งถือว่าอยู่พอตัวเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าอันต่อไปคือเลือดแม่งเยอะชิบหาย ตอนนี้ก็สแปมป้อมไปเดี๋ยวรอไอ้นี้เสร็จก่อนต่อไปเป็น Pumpkin Potion เดี๋ยวผมจะยอมโดนแจ็คฟาดแล้วกันแต่ผมไม่รู้ว่า รับประกันชีวิตได้ปะ <laughs> ผมจะรับประกันชีวิตได้ปะนี่คือประเด็น เดี๋ยวคือผมให้แจ็คฟาดเลยนะเพื่อทดสอบตัวนี้ครับผม Pumpkin Potion นะครับผมโอเคไอ้แจ็คมึงมาฟาดกูเลย ฟาดกู อ่ะ โอเคเอาเฮียแจ็คมึงไม่สนใจกูแจ็คเฮ้ยสนใจหน่อยสนใจหน่อย โอเคเอาละเราจะทดสอบนี้ครับผมตอนนี้คือเรื่องผมลดเรียบร้อยแล้วมา Pumpkin Potion ยาที่เล่ากันว่าเป็นยาแห่งศักดิ์สิทธิ์ค่ำคืนในวันฮาโลวีนไอ้เหี้ยกูขอให้มันศักดิ์สิทธิ์จริงเถอะ กิน โอเคเลือดเพิ่ม 1,000 จริงโอเค อันเนี้ยเพิ่มจริงโอเคเอ้ยอันนี้ดีอันนี้ถือว่าดีอยู่โอเคเชี่ยจะเพิ่มตั้ง1,000เดี๋ยว คือมันเท่ากับขวดยาขวดใหญ่ขวดหนึ่งเลยนะ นี่จริงๆ โอ้โห คือแบบ เฮียนี่ไม่ใช่ละอันนี้น่าจะโหดอยู่ตัวนี้โหดอยู่ Pumpkin Potion มาแทนขวดยาได้อะแบบถือว่าดีอะ อันเนี้ยน่าจะทำไว้เยอะๆอะไอ้ Pumpkin Potion อะ Pumpkin Potion อะน่าทำเยอะอยู่นะเพราะว่าถ้าทำเยอะแม่งแบบคือยังไงอะมันเพิ่ม 1,000 HP อะจริงๆเดี๋ยวเราลองไอ้ลาเต้อีกทีหนึ่งดิกูอยากรู้มันจะเพิ่ม MP ไหม นะครับผมจะลองลาเต้ใหม่อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็สแปมป้อมไปเรื่อยๆเอาละแล้วก็ซาอิมูนเค้กเดี๋ยวผมกินแคคเกอร์แล้วกันเพราะว่าแคคเกอร์ผมก็ไม่ได้ใช้ด้วยไง คือแคคเกอร์อะถามว่าทำไมไม่ได้ใช้แคคเกอร์มันเอาไว้เล่นกับพวกสายที่แบบว่าดูดเลือดอะสายดูดเลือดที่ว่าก็คือจะมีกาจะมี ค้างคาวไม่เกี่ยวค้างคาวสายดีเค มันจะมีแค่กา คือกาตัวเดียวไม่ก็สบายแล้ว กินมูแคคเกอร์แต่ว่าแนะนำว่าถ้าจะกินก็กินแซนด์วิชดีกว่าอันนี้คือผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมแต่ว่า มันมีเบสด้วยไงมันเพิ่ม all stack หมดเลยก็ถือว่า มันอยู่ที่คนอะว่าคนจะเน้นทางด้านอะไรมากกว่าแต่ผมเน้นไปทางเรื่องของด้าน balance แล้วกันต่อไปอาวุธ Crimson Cannon คือผมจะไม่ได้ทดสอบแน่นอน เพราะทดสอบไม่ได้เพราะด่านนี้คือแบบถือว่าอันตรายอยู่เหมือนกันโอ้โหแล้วคือเชี่ยโคตรกระตุกคือกระตุกโคตรเลยโอ้โหกระตุกมากโอเคเดี๋ยวเราก็น่าจะเอาแค่นี้แหละ เบสก็ใจจะหมดละ มา วิ่ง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  วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา มีแค่6ป้อมน่าจะโอเคอยู่ อ่ะป้อมที่7มา เฮ้ยอุ้ยอุ้ยหุ่นป๋องหุ่นป๋องวิ่งมาวิ่งมาแล้วเจ้าหุ่นเจ้าหุ่น แล้ววิ่ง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 มา โอเคซิงโคครับ เอาละน่าจะ พอสู้ไปได้เดี๋ยวเราก็จะตอนนี้คือเดี๋ยว ผมรอแจ็คเลือดอยู่ประมาณสัก2,000 3,000อ่ะ น่าจะได้อยู่ แล้วคือแจ็คแม่งฟาดทีคือแบบเหี้ยโคตรแรงอ่ะแบบ มันหนีเลยแบบ สู้ไม่ได้อ่ะจริง ฟาด แบบแจ็คแม่งฟาดทีคือแบบผมไม่ได้มองว่ามอนมันอ่อนนะคือมอนแม่งเหี้ยจริงมอนแม่งเหี้ยจริงนะครับผมเหี้ยเหี้ยมากๆเลยโอเคแจ็คตายแล้วหนึ่งครับโอ้โห โอเคเหลือแจ็คสองตัว มาไอ้แจ็ค โอ้โห เบสหมดละ ต่อไปอ่ะกินโมแคคเกอร์ให้หมดเลยเพราะผมก็ไม่ได้ใช้ละ มา โบครับผมบอกเลยว่าแรงป้อมที่มันแรงมันน้อง ฟาดที่เชี่ยวโอ้ โหรู้เรื่องเลย โอ้โห คือเหี้ยแจ็คฟาดที เชี่ยแม่งโอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้แหลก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 คือแบบโคตรเกลียดอะเวลาแหลกอะ โอเคนะปั๊มอัดโอเคสวย โอเคเดี๋ยว Crimson เหรอ เพิ่ม 15% เพิ่ม immune 6 18% HP drain 3 6% critical เดี๋ยวไปลองในด่านไอ้10/2แล้วกันไอ้ด่านที่แบบเราไปเล่นกันประจำ เดี๋ยวค่อยไปทดสอบทีหลังแล้วกันเอาละปะโหแหลกโคตรคือแบบ frame rate โคตรกระตุกเลยโอเคปะ เครื่องคือเครื่องโคตรร้อนเลย เครื่องร้อนมากโอเคนะผมปะสร้างป้อมตรงนี้ก็จะผมจะบอกว่าถ้าเกิดเราลงไปนะ เซอร์บิลัสเป็นมาแน่นอนก็เซอร์บิลัสกับเลดี้นัวใครที่ยังจำไม่ได้ว่ามันมาจากด่านอะไรก็แนะนำว่าคุณลองไปดูคลิปผมแล้วกันนะครับผมคือผมก็คุณน่าจะเคยเห็นแล้วล่ะว่าตัวมันอยู่จากด่านอะไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะซัด Lotus Mooncake ซัด Lotus Mooncake ก่อนแล้วกัน เพราะว่าไอ้ Salt Egg Mooncake อะ ผมจะไม่ซัดนะครับผม Lotus Mooncake ซัดไปเลยเพราะว่ามันยังพอแบบว่ามันยังหาง่ายอยู่ไงคือ Lotus Mooncake อะ มันหาได้จากลง4/1อะคือลงไปหาไข่อะนะครับผมลงไปหาไข่เดี๋ยวผมจะอันนี้คือบอกผมจะบอก สูตรทีหลังละกันนะครับผมหลังจากจบคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดใครที่ดูจนจบก็แนะนำว่าลองไปดูคือดูให้จบเลยดีกว่าแล้วสูตรอาหารเดี๋ยวผมจะทำการ แปะไว้ด้านหลังนะครับผมจะแปะแค่3สูตรนะส่วนอีก2สูตรเนี่ยผมว่าแนะนำว่าถ้าจะทำจริงๆ ไอ้ลาเต้อะคือคุณอย่าไปทำเลยเฮียก็คือผมกินลาเต้นะ มันไม่ได้เพิ่ม MP นะ มันเพิ่ม SP แล้วคือ ก็แม่งคือแบบคอนเนอร์แม่งน่าจะตั้งระบบผิดอะผมพูดแค่นั้นแหละแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผม เฮีย M700 MP แม่งโคตรหลอกคือแม่งหลอกดาวที่ผายอะ เสียเวลาทำแต่ผมว่าทำไอ้นี่ดีสุดละไอ้เนี้ยทำ King Potion อะอันนี้ถือว่า สำหรับผมนะโอเคผมให้จาก10คะแนนเต็ม10ผมให้แค่8พอนะครับผมคือไอ้ตัวเนี้ย คือมันแค่เพิ่มเลือดไงถือว่ายังโอเคอยู่ส่วนของอันเนี้ยผมให้9นะครับผมถามว่าทำไมไม่ให้10คือ เนื่องจากภาพมันไม่ชัดเนี่ยคุณดูภาพดีๆคือเรื่องประสิทธิภาพแบบผมยอมรับว่าแม่งสุดยอดจริงแต่ว่าเรื่องภาพคือแบบ มันไม่ค่อยชัดอะเอาจริงๆคือผมต้องปรับภาพแบบ frame rate สูงเหรอแล้วคือพอผมปรับ frame rate สูงปุ๊บ เครื่องแม่ง hang อะผมก็เลยแบบไม่อยากให้แบบคอมมันพังด้วยไงถ้าเกิดแบบคอมแล้วโน้ตบุ๊กพังนี่คือมันเสียหายหนักอยู่ไงก็เลยแบบว่าปรับให้มันต่ำสุดไปเลยดีกว่านะครับผมโอเคส่วนอันนี้คือผมใช้โน้ตบุ๊กเล่นด้วยไงถ้าใช้คอมอะคอมมันไม่ lag นะครับผมแต่ว่าโน้ตบุ๊กไม่จะ lag ด้วยไงอันนี้คือประเด็นอยู่ คือมันเป็นประเด็นหลักอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเคเสร็จปุ๊บ อาหารดีเคหมดแล้วซัดต่อครับเบสซี่ตั้งถังเราจะเอาถังไว้ด้านล่างเลย ไปลุยกันนี่ครับผมคุณไหมครับ <laughs> คุณไหม เซอร์บิลัสนะครับผม เดี๋ยวลืม synchro นี่ไงเย็ดเค reload ครับโอเคก็ คือดูแล้วเชี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยเฮ้ยอุ้ยหมา คือผมจะบอกว่าไอ้ป้อม missile ที่ผมสร้างอ่ะ มันฟิวน่าจะยิงหมาด้วยมั้งมันเลยไล่ตามไอ้เหี้ยมันก็ไล่ตามไม่หยุดเลยสัตว์เอ้ยโอ้โหย เฮ้ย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 เราเพื่อนกันเองใจเย็นเราเพื่อนกันเองเหี้ย ไล่เห่าหอชิบหายเลย โอเคตั้งป้อมครับไอ้โง่อีกทีนึงโอเค แต่มันก็ใกล้จะตายแล้วนะ มันก็ใกล้จะตายอยู่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บหมาเลย Shadow Gate อี skill หากินของอีเจ้านี่ อ๋อโอ้โหคือแบบโอ้โหแหลกแหลกโคตรแหลกโคตรเดี๋ยว โคตรแหลกเลย โง่ ตอนนี้ก็น่าจะ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะแต่ว่า อี reload มันยังไม่เสร็จไงแล้วคือเราต้องเจอเลดี้มาเรียเอาง่ายๆเลดี้นัวอะคือพวกเราต้องเจอเลดี้นัวด้วยไง โอเคตายยังเซอร์บีตายแล้วผมได้ Ectoplasm ไม่มีหาอะไรเลย เหลืออีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้น่าจะฆ่าง่ายอยู่โอ้ยเดี๋ยวเจ็บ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 นี่ครับผม Pumpkin Potion ซัดทีหูเลือดเด้งโคตรชอบเลย เอาละโอเคเลดี้มาเรีย spawn ครับผม มึงดุยเฉยเฉยดีมาก หายละโอเค เรียบร้อย ง่ายง่าย ง่ายง่ายง่ายโคตรเลยแต่ว่าแม่งก็มีสิทธิ์ที่สิ่งจะตายนะครับผมก็โอเคของก็ถือว่าไม่น่าเกลียดมากนะครับผมโอเคก็คลิปในวันนี้น่าจะ มันน่าจะหมดแล้วล่ะ มันน่าจะหมดมีเพียงเท่านี้เลยนะครับผมโอเคซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมสำหรับดันใหม่ผมรู้สึกว่าโอเคแต่ว่าปืนใหม่กูยังไม่ทดสอบเลยไอ้ฮาปืนนี่ปืน Crimson Cannon เดี๋ยวผมจะมาทดสอบในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ผมขออนุญาตข้ามก่อนแล้วกันมันทำไม่ได้อะ <laughs> 3 in 1 แม่งได้แค่ 2 in 1 เองนะครับผมส่วนประสิทธิภาพขนมผมก็ทดสอบให้เรียบร้อยนะผม อันไหนพลาดคือไอ้ตัวเนี้ยพลาดคืออย่าไปทำ เดี๋ยวผมจะให้ อันดับนะครับผมอันดับที่5ผมให้เป็นไอ้ Moon Cracker ที่ผมกินอ่ะอันนั้นแหละผมว่าให้อันดับ5อันดับ4ผมให้เป็น Lotus Mooncake นะครับผม อันดับ3เอ้ยอันดับ5นี่สไปลาเต้อันดับ4เป็น Moon Cracker อันดับ3คือ Lotus Mooncake อันดับ2ผมให้ Pumpkin Potion นะครับผมคือแม่งถือว่าแก้สถานการณ์คับขันได้ดีอันดับ1ของเรานะผม Sound X Mooncake อันนี้คือผมก็ชอบ แบบชอบมากๆเลยนะครับผมคือแบบเป็นอะไรที่ถือว่าดีมากเลยทุกคนแล้วใครที่อยากจะรู้สูตรก็เดี๋ยวผมจะทำการแปะคลิปไว้ด้านหลังนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย